เจม
เอาละ
เอาแล้วล่ะ
ต้นสีเอาไงดีอะ
พี่ต้นไหวไหม
ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ไม่ต้อง
ต้องหรอกเมื่อวานเล่นละ
เมื่อวานโอแล้วทั้งสองเพลง
ปิดปิดปิดไมค์ด้วย
ต้นเป๊ะเวอร์ ตกใจหมดยายแบบเข้ามาแบบ
น้องอย่ามองแค่ใกล้ๆ
แล้วหน้าแบบไม่พร้อมใช้อ่ะ
นี่ได้ยายแบบว่าเออมาด้วย
โอ้โห
น้องน้อง
นี้หลับกันไม่สนิทแน่
ใหญ่มาก
อย่านะ
อยากเห็นเวที
ตัวเล็กเลย
จริงเหรอ
จีเป็นเกงลั่นเหรอลูก
เปล่าครับ
แล้วถอดกระดุมทำไม
ไปฉี่แล้วลืม
เอา
ต้องอยู่ตรงหน้าเจ๊
ที่ว่ากางเกงลั่น
นี่เหลือเยอะเลย เฮ้ยครูแซงผมผอมลงดิคนนี้มันสามสิบสี่
เป็นคนเปิดเผยเนาะ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ลูก
เพราะเดี๋ยวคุณไม่เชื่อไงว่าเหลือเยอะ
อ๋อ
อ้าว
ใครอ่ะเหลือใคร
ชูมือสูงๆแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ที่ไหนยังไม่มี
ฟังครูปุ้มให้โอวาท
พอดีเลยค่ะ
รู้แล้วรู้แล้วเสร็จแล้ว
พอดีเลยโอเค ต้น
ตั้งใจฟังแป๊บนึงลูก
อะไร
เพลียเนาะ
ใคร
ปิ๊ก
เธอฟินมากเธออยู่ข้างใครล่ะ
โอ้โหพี่อ้น
ขอเอ่อพวกวิดีโอเพลงของขวัญอะไร กับพวกคอนเสิร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็หา อันนี้ก็หา
นู่นลูก
เห็นเฟรม
ชาร์จอยู่
แต่เฟรมจับนมตั้ง
นี่ถ้าไม่ต้องเป็นอะไรก็เยอะไม่ต้องเยอะก็ได้นะ
เอาออก
เอาออก
แต่ว่าจับนม
เก็บรักษา ไม่รู้แต่มือเราเย็นเราจับมือเราร้อน มือเธอเย็นกว่าฉันอีก ตัวร้อนทันทีเลย
อ่าสัมผัสไป
เซ็กซี่
ไม่ร้อนครับไม่เป็นไรหรอกครับ
จับนมตั้ง
ไม่เป็นไรหรอกครับก็เขาแค่คิดเอง
รัก brother
ไหวไหม
พี่เฟรมได้ไหมลูก
พวกคิดไปเองครูอย่าไปเชื่อเขา
แต่ต้องให้หมอ
หมดเมาหมด
ให้หมอดูก่อนมันเป็นไร
ไม่
บางทีมันอาจจะนอนไม่พอ เชื่อว่านอนไม่ มันสะสมมากี่วันละต้น เพราะฉะนั้นวันนี้พวกคุณต้องนอนเร็ว อย่างเงี้ย ครูออกไปกันไม่มีอะไรก็นอน งีบนิดงีบหน่อย
ช้ำใจ
นี่เคยมีอยู่งานต่างจังหวัด
สิ่งแรกคือนอน
พวกหน้าพวกหน้าเชิญเขาจะแห่โอ้ยแห่หน้าไงฮะคนที่หน้าหน้าโอ้ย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 แล้วตอนแรกก็ฮี พอที่ต่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอที่ต่อโอ้ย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  เออแม่น แล้วแบบเออเออเดี๋ยวงานกูเดี๋ยวกูแกล้ง
มาเราฟังครูปุ้มก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โหมันใกล้ไปไหมลูก
อ้าวใกล้ชิด
ริงไซส์นี่ซื้อบัตรพิเศษ
ริงเลยอะแบบว่าหน้าสุด
ซื้อบัตรแพงพิเศษใช่ไหมเนี่ย
แบ
ยังขำไม่ไม่
นี่ยายครูแนน
เออแพลวดิ
เด็กด้วย
ชีวิตที่ขาดกอง
อะไร
นะเพลงใหม่ชีวิตที่ขาดกอง
พรุ่งนี้จะเป็นวันชี้ชะตา เหลือไม่กี่ชั่วโมงที่ได้อยู่ในบ้านนี้แล้วนะลูกนะเก็บความความจำดีๆ